โปรเจคเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Expose มีระบบ เอ ไอ Auto Focus ดีไซน์สวยน่าใช้มาก มา unbox กัน unbox ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งชุดก็จะมี เอช ดี แอนด์ เอส ไอ Projector จาก Expose สาย เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งเส้น รีโมทคอนโทรล สายไฟ แปรงทำความสะอาด คู่มือวิธีการใช้งาน มาดูรอบตัวเครื่องกันนะครับ อันนี้เป็นทางด้านหน้านะ มีผ้าคลุมหน้าโปรเจคเตอร์มาสวยแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์ ตัวนี้เป็นช่อง auto focus ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ช่อง ยู เอส บี ช่องเสียบสายแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ ช่องเสียบสาย เอ วี ช่องเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องเสียบปลั๊กไฟ มีขาตั้งให้ เอาไปแขวนเพดานได้ ตั้งบนโต๊ะก็ได้ เดี๋ยวมาลองเปิดใช้งานโปรเจคเตอร์กันนะครับ ตอนนี้เสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วนะ กดที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ ตอนนี้ก็เข้ามาที่หน้าหลักของโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ตอนที่เข้ามาใช้งานครั้งแรกให้ไปที่การตั้งค่าก่อนนะ กดควบคุมผ่านทางรีโมทได้เลย ไปทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านให้เรียบร้อย เชื่อมต่อได้ทั้ง Wi-Fi สองจุดสี่ จี แล้วก็ ห้าจี เลยนะครับ และมีบลูทูธสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกได้ สามารถตั้งค่าเปลี่ยนภาษาได้ ในคลิปนี้ผมตั้งเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าเวลาได้นะครับ เลือก Time Zone ได้นะ กลับมาที่หน้าหลักของเรานะครับ ในหน้าหลักเนี่ยก็จะมีแอปของฉัน การตั้งค่า ศูนย์สื่อ Play Store หรือว่า Google Play Store นั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมได้ มีหน้าจอ cast หรือว่าการสะท้อนหน้าจอนั่นเอง แล้วก็แหล่งที่มา ใครที่ต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่าสาย เอ วี ก็มาเลือกตรงนี้นะครับ เลือกสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ก็เลือก เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อสาย เอ วี ก็เลือกสาย เอ วี นะครับ ด้านล่างมุมซ้ายสุดก็จะมี YouTube ถัดมาก็จะเป็น Netflix ลองเข้าไปที่ YouTube นะครับ ตอนนี้เข้ามาที่หน้าแอป YouTube แล้วนะครับ มีคอนเทนต์ต่างๆให้เลือกดูเยอะเลยนะ สามารถกดเลือกดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูข่าวหน่อยนะอ่ะตอนนี้ก็เข้ามาที่หน้าข่าวแล้วนะครับผมภาพใส่คมชัดเลยนะและโปรเจคเตอร์ก็มีเสียงดังดีเลยนะครับ
เสียงก่อนเราต้องกันอีกเยอะ ส้มอ่ะอ่าดูว่าจริงๆแล้วชลบุรีก็มีบ้านใหญ่นะบ้านใหญ่เก่าแก่บ้านใหญ่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่พรรคประชาชนนี่ได้มาหลายคนอยู่
ลองฟังเสียงดูนะ
ใช่ครับ
ภาพเสียงคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ลองเลือกดูได้เลยนะ ลองเข้าไปที่ Netflix กรอก username password เข้าใช้งาน Netflix ได้เลยนะครับ ลองไปที่แอปของฉัน ในเมนูแอปของฉันก็จะมีแอปต่างๆให้เลือกอีกนะครับ มีหลายไอคอนเลยนะ แล้วก็มี Google Chrome ด้วยนะครับ และสามารถสะท้อนหน้าจอได้ด้วยนะครับ ใช้ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android เลยนะ ในคลิปนี้ผมจะใช้ระบบ iOS นะครับ กดเลือกเริ่มการแสดงผลหน้าจอ และไปที่มือถือของเราอันนี้เป็น iPhone นะครับ ไปที่การสะท้อนหน้าจอ เลือกแต่ชื่อนี้นะครับ พี เจ็ด ตอนนี้ที่หน้าจอโปรเจคเตอร์ก็จะเป็นภาพมือถือแล้วนะครับ เป็นภาพเดียวกันเลยนะ เดี๋ยวลองเข้าแอป TikTok นะครับ
ทุกคนชอบเจอ
เล่นเกมบนโปรเจคเตอร์หน้าจอใหญ่ไปเลยนะครับ และเสียงลำโพงก็ดังดีเลยนะสำหรับวิธีการปรับความคมชัดนะครับ ให้มากดบนรีโมทนะ จะมีรูปลบกับรูปบวกนะครับ ตอนนี้ที่หน้าจอเบลอเลยนะ ดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับ กดรูปลบรูปบวกได้เลยนะครับ กดไปเรื่อยๆนะ ที่หน้าจอเนี่ยจะมีโฟกัสให้ดูด้วยนะครับ ตรงกลางสีขาวนะ ปรับเรื่อยๆจนกว่าจะชัดนะครับ โปรเจคเตอร์เครื่องนี้รันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสาม ให้ภาพความคมชัดมากถึงระดับ โฟร์ เค เลยนะครับ ทั้งเซตนี้มาในราคา สองพัน ต้นๆเท่านั้น กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทาง มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ